สวัสดีครับ ครัวหมาไม่แดก กลับมาอีกแล้วครับท่าน หลังจากหายหน้าหายตาไปไปหลายวันแหมพูดไม่คล่องเลย ห่างหายไปนานยังไงลืมหรือยังลืมกันยังคิดถึงกันไหมลืมลืมผมหรือยัง ลืมลืมผมหรือยังเปิดเครื่องรับฟังและจำเสียงได้ไหมเสียงเพลงที่ดังก้องฟ้าผ่าที่ถ้วยช่วงเวลาที่ลาที่ขาหมดไปไงหัวเลี่ยมแรงลาที่ขาหมดมา ขาดอยเพียงยินได้ยินกันเกลอมีหน้าอย่างเธอยังจำได้ไหมเราคนจนคู่กับโอ้ชาวนาเพลงต่างๆเรื่อยมาจนถึงตามองใจแต่วันนี้ไม่มีมองใจมองตามีแต่มองนี่ดู โอ้โห คอเป็ดเราไม่เน้นเนื้อเนื้อไม่กินครับกินแต่คอดู คอเนื้อช่ำๆคอเป็นหมา เป็นไงชิ้นเบอเริ่มเทิม อืม น้ำจิ้มอยู่ไหนน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเขาอยู่นี่นี่น้ำจิ้ม อือเฉพาะน้ำจิ้มก็เสร็จเสด็จอีตี เป็นไงน่ากินมาก คอเป็ดร้านนี้ก็มาคออวบๆนี่อวบอวบ อวบอันเต่งตึงเวลเว้า อืม อืม เนื้อนุ่มมาก แล้วจะขายไอ้นี่ได้ยังไงมาดู คอเป็ดพะโล้เจ้านี้ ไม่ได้ซื้อร้านเป็ดนะ ซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแทน หนึ่งจู สดชื่นอย่างว่านะนานๆหายไป หายไปหลายวันผู้พวกก็ถามหาคิดถึงบอกอย่าหายไปนานนักสิ วันสองวันเพราะว่านี่เลยไปสามสี่วัน ไปไหนมาไหนไม่บอกไม่กล่าวเออเรายังคิดว่ายังมีคนดูยังมีคน คิดถึงเราเราก็ดีใจนะ เราก็ขอบคุณมากนะพี่ๆน้องๆที่ติดตามทุกท่าน เนี่ย คอเป็ดเนี่ย ใครเนอะชอบคอเหมือนกัน สุดยอดจริงๆ หลังกองถ่ายทีมงานผมนั่งรอ ข้าวเอาไว้ทีหลัง มีทั้งคอมีทั้งปาก เปื่อยยุ่ยหัว ผ่าซี่ น้ำซุปก็ จำจริงๆ แค่หัว แค่คอก็มีความสุขแล้ว